สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาลองเล่นกันกับ Roblox ในแบบ Great School Breakout เป็น First Person Obby เดี๋ยวมาลองเลย กดเข้าไปอ่าของเจ้า PlatinumFalls เราเคยเล่นของเขามาเพียบแล้วนะอย่าง BARRY'S PRISON RUN ถ้าใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวผมขึ้นทางขวามือให้ เอาล่ะ เข้ามาแล้ว มีเพลงลิขสิทธิ์หรือเปล่า เดี๋ยวเราปิดก่อน มาข้างหน้าก็มีอาจารย์ใส่แว่น เดี๋ยวผมเข้าไปก่อน ไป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 อ๋อให้เลือกความยาก อ่าโอ้ย คนจริงระดับ hard คิดว่ามีว่าเพลง
น่าจะมีอยู่มั้ง
ไปท้าชนเลย คนจริง เฮ้ย อะไรอ่ะ เสียง เฮ้ยมันหยิบตัวเก้าอี้ได้บิ๊ก
เออใช่หยิบได้
เขาบอกว่าให้เราไปหา screwdriver ให้เราไปหาไอ้นี่บิ๊กประแจปะ
ประแจ
ไขควงประแจ
ในตู้ปะไม่มีเปิดตู้ไม่ได้
เฮ้ย พี่ว่าอยู่ข้างบน
มีปุ่มด้วยปุ่ม regen คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่ว่าอยู่ข้างบนนี้
อ๋อ
พี่ว่าอยู่บนนี้ ครูนอน
เนี่ย
แล้วแล้วแล้วเฮ้ยเฮ้ย กดอะไรอะ เดี๋ยวเล่าบิ๊กไขควง
เอาอยู่นี่เหรอ่ะเอาโต๊ะไป
หมุน
ไอ้ยกดได้แล้วได้แล้ว
หมุน มันมันพร้อมกันปะหรือมันแยกแยก เอออ๋อต้องเอาเข้าได้ปะพี่เอ้ยมันเข้าไม่ได้อะ อะไรวะเนี่ย
กระโดดกระโดดดิ
อ่ะได้ละได้ละปะปะ นี่ระดับยากเลยนะ
โห
เฮ้ย เอ้า มีคนมาจอยข้างหน้าแล้ว
อะลวง
เฮ้ยเฮ้ย
เป็น first person ของยากเนี่ย
ใช่ใช่ ว้าล่วงแอะ เฮ้ย เอาดีๆดิ
เออ โดนเป่าล้ม
มีลมเป่าด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ย อือหือ
อ๋อเอ้า แล้วทำไมตายอ่ะ
ทำไมตายอะไรยังไง เฮ้ย
ทำไมโดนลมเป่าแล้วก็ตายเลยอะไรของมันนะ
อ๋อมันต้องปิดวาล์วก่อน
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อโอเคโอเค
มันหลอกเราเบกมันต้องมีวาล์วด้านล่างนี้ก่อน ปิดดิ
หมุนปิดเป่าละ
ป่ะ กลับไปเอ้ยพี่ตัวสูงกว่าเบกป่ะ รู้สึกว่าพี่ตัวสูงกว่านะ ใช่ไหม
ไอ้วิ่งเหมือนมันจะกระโดดขึ้นไม่ได้วะ
<laughs> ตัวมันเตี้ยไง เออวาวขึ้นยังไงเนี่ย
เฮ้ยกระโดดได้โดดได้โดดได้อยู่แต่ต้องโดดดีๆนะ
โอ้โห มันโรงเรียนหรืออะไรวะพี่ว่าไม่ใช่โรงเรียนละ เอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ พี่เปลี่ยนโมเดลมาบิ๊ก
โรงเรียนวิทยายุทธ
เป็นโมเดลตัวสูง
โรงเรียนโรงเรียนฝึกวิทยายุทธแต่มีกระโดดแท่นอย่างเงี้ย นี่ทำอะไรเนี่ย
เอ้ยผ่านแล้ว คือ
เอ่อเอานี่เหรอ
ให้ถึงจุดสีแดงด้านบนเห็นปะ นู่นด้านบนด้านบนนู่นเลย
เออแล้วจะไปยังไงอ่ะ
เอาบิ๊กลอยบิ๊กลอย ในไงทางมันจะขึ้นลงนี้
เอ้ยขึ้นลงได้ด้วยเหรอบุ๊กทำยังไงให้มันขึ้นลงได้
ใช่เห็นจุดสีแดงด้านบนเปล่านู่นน่ะสปีดด้านบน
อ๋อ โอเคโอเค
ไปโดน ได้ปะ แล้วบิ๊กลอยอ่ะมันมองไม่เห็นอ๋อมันมันเล่นแยกจากกันวะเนี่ย
ได้ได้ละ ใช่มันมองไม่เห็น
เออบิ๊กบิ๊กขึ้นลงลอยกับอากาศ
ตอนแรกมันก็เห็นมุกลอยขึ้นมามัน
เอ้ยสวิตช์อะไรวะ เปิดอันนี้เป็นลอยเฮ้ยลอยได้ลอยได้ หลอด
เฮ้ยมาละ
ขึ้นท่ออ่าขึ้นท่อในลาเบก
ตามไปตามไปตามไปอยู่
เฮ้ยโอ้โหลำแสง
อ๋อ
อ่านี่เป็นสวิตช์ของลิฟต์อยู่ตรงนี้แล้วก็มีลำแสง เหมือนเราต้องไปที่อื่นก่อนอ๋อนี่มันคือลิฟต์เราต้องลอดลำแสงนี้ไปใช่ไหม
โอ้ นี่ไง นี่ขึ้นลิฟต์ กระโดดครั้งเดียวผ่าน
เออไป ไม่ยากว่ะเฮ้ยนี่ระดับ hard เลยนะสูงสุดอ่ะ แค่นี้เองนะสองสูงสุด <laughs> ตายอยู่ข้างล่างทีเดียว
โอ้ยมาละผ่านใบพัดเรียบร้อย
อ้า
เฮือ
ระดับยากเล่นงานที่แล้ว
เร็วดีครับจะผ่านไหมครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยกระโดดเอ้ยกระโดดทีนึงกระโดดทีนึงเออ
เอ้ยผ่าน ไปเข้า นี่คือ
อันนี้ยกอะไรก็ได้อะ
ข้างบน นี่คือ แต่ว่าเนี่ย งงหมดละมีบันไดพี่เอาบันไดมาวางเดี๋ยว
อ๋ออันนี้รีเจนอันนี้ปุ่มปุ่มย้อนกลับ
แล้วนี่คืออะไรปีนไปบนนี้มีอะไร อ๋อมีค้อน
ค้อนเอาค้อนอยู่ข้างบนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค้อนอยู่ตรงชั้นวางไปหยิบมา ไป ไป อ๋อ what the fuck อ๋อต้องตีกระโดดตีเลย ออกมาแล้วนะ วิ่งตามท่อมาแล้วได้ยินเสียงคนกรน เสียงครู
เออทำไมมันกระโดดไม่ได้ มันขึ้นยากจัง
เฮ้ยพี่เข้ามาแล้วนะ
เออ
อ๋อเราอยู่ไอ้นี่ละบิ๊กตรงห้องเรียนด้านนอกแล้ว เดี๋ยวพี่รอบิ๊กมาก่อนขึ้นได้ป่ะ
มันขึ้นไม่ได้อันนึงมันต้องตีอะไรนะตีตะปูใช่ไหม
ใช่อ่ากระโดดตีเลยตีไม้ไม่ใช่เจ๊ปุ๋ยตีตะตีตีไม้เอ้ย เอ้ยครูมันตื่นแล้วพี่วิ่งแล้ว ทางไหนทางไหนทางไหน เอ้ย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 อย่าอย่าประตูล็อก เอ้ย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 มาชิดเลยมาชิดเลย
เอ้ยเข้าไม่ได้มันหนึ่งกออย่างอื่นมาวางเนี่ย
ไป จุดวงกลม คุณบัสเอ้ยไม่โดน บัสหายบัสหาย หมุนบอล <laughs> พี่หมุนบอลหนีอาจารย์เร็วกว่า
อืม
ยิงเอ้ยแม่งไม่โดนวะ เฮ้ยกูเดินวนกูเดินวนหลายรอบแล้ว อาจารย์อย่าตาม จุกจุกหลบเอ้ยเอาเมาส์โอ้โหบิ๊กเมาส์ทำพิษแล้วบิ๊กไอ้เมาส์เบิ้ลพี่ทำพิษแล้ว
เอ้ยอ๋อตีถึงแล้วโอเค
เรียบร้อยประตูเปิด สองคืออะไรอ่ะ อ่ะ ต้องยิงให้ครบสามจุดเหรอ ตอนแรกเป็นเลขสามเหลือสองแล้วโอ้โห มันเดินเดินโห พี่จูแบบนั่นบิ๊กจูแบบไม่ให้ตาม เอ๊ะ เอ๊ะ
อ๋อจานมา
เอ๊ะตามตูดมาตามตูดมา
มันได้ทำอะไรนะ
โยนลูกบาสใส่
อ๋อปาลูกบอล ยืนสั่นใส่อาจารย์เหรอ
ไม่ใส่ปุ่มมันจะมีปุ่มสวิตช์สามจุด
อ๋อปุ่ม
เห็นไฟตรงพื้นปะเส้นตรงพื้นอะสีดำๆยิงให้ครบแล้วเข้าห้องที่มันเขียนเลขสามอะ
อ๋อเห็นแล้วละ
อ๋อไม่ได้เข้าห้องให้เอากุญแจได้แล้วกุญแจแล้ว วิ่งเป็นวงกลม เฮ้ยเห็นบิ๊กแล้วบิ๊ก พี่หนีแล้วพี่ได้แอร์แอร์ได้คีย์ แจสีแดง เอ้ยเอ้ย ไปแล้ว โอ้เตียดหน้า ไปแล้วไปแล้วกดสักทีหนึ่งนี่คืออะไร อ่าพี่ได้ชั้นมา อย่างนั้นพี่ไปก่อนนะบิ๊ก
ใช่
พี่ได้ชั้นชั้นวางสักอย่าง
อ๋อลูกบอลเดินป่าได้แค่ครั้งเดียว
อ่าให้ทำอะไรต่อนะปีนไปนู่นเหรอ ใช่ลูกบอลปาได้ครั้งเดียวต้องวางต้องเอาหลายๆลูกมาวางเลย โอเคปีนไป ผ่านแล้วอ่าอันนี้ก็ต้องเอามาอันเดิม วาง เฮ้ยอ้าว อ้าว อ้าวอย่างนี้เราจะไปยังไงเนี่ย หรือให้ปีนขึ้นอ๋อโอเคไม่ได้ปีนทางนั้นนี่เหรอ ก็ทางนั้นเขา เอาเป็นลูกบาสอ่ายังไงปะเนี่ย ไปดีกว่า อันนี้ได้ก็ไปก่อนอ๋อมันเอาไว้ยิง ต้องยิงลูกบาสก่อนยิงลูกบาสก่อนแล้วไอ้นี่จะขึ้นเหรอลิฟต์ตรงนี้ ว้าวแล้วอย่างนี้ก็หมายความว่า
ได้กุญแจละ
reset หรือเปล่า เฮ้ยไม่ต้อง reset นี่ก็ได้กลับมา
อ้าวชิต
อ่า reset ก่อน โอ้ไม่ต้องใช้อันอ๋อโอเคเราสามารถวางตรงนี้ พาดไปปุ๊บแล้วก็แบกอันนี้ไปอีกอันนึง เฮ้ยบิ๊กมาแล้วดิ
นี่มาละใช่อันนี้ทำอะไรอ่ะ
แบก เอาโต๊ะมาวางไว้เอาโต๊ะมาวางแล้วก็ต้องวางไปทางนี้ นี่ต้องวางพาดพาดไปเนี่ยบิ๊กมาเอาลูกบาสเห็นไหม เราเหมือนจะต้องโยนใส่ตรงนี้ สีเขียวนี่ปุ๊บเห็นปะ มายังมายัง วางไม้สองอันบิ๊กอันหนึ่งพาดตรงนี้อันหนึ่งพาดตรงนี้หรือจะอันเดียวก็ได้มั้ง
โอ้ไม่ โอ้
เอามาอันเดียวก็ได้นะผ่านได้เลย แล้วก็ยิงใส่ยิงใส่ไอ้ตรงลิฟต์อะบิ๊กเออหันหน้ามาทางพี่บิ๊กก็จะเห็นลิฟต์ละ เห็นปะ
โอเคได้ละ
ไปทางไหนต่อเนี่ย ขึ้นมาดิ
โอ้ขึ้นลิฟต์ละ
ใช่มาช่วยพี่ดูต่อทางไหนต่อเดี๋ยวพี่กำลังงง ทางนี้เหรอใช่ปะมุมนู้น
นี่กระโดดตรงนี้แล้วก็อันนี้อ๋อเด้งเด้งเด้ง นี่มานี่แล้วก็กระโดด
ถึง แล้วก็นี่กระโดดหลบเลเซอร์ มันโรงเรียนนี้เลเซอร์เยอะจังวะ
โอ้ชุบโอ้กระโดดได้ละ
ผ่าน กระดึ๊บไปกระดึ๊บไป มันเป็น first person แล้วมองยากนะเนี่ย
อืม โอ้
เฮ้ยอันนี้ไปทางไง
อ่ะอ่ะหลวง
โอ้โห
คือเกิดไหนเนี่ยโอ้ โหเกิดนี่เลย
อู้โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เกือบร่วงวิ่งตามมาให้ได้
มันกระโดดได้ใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ
ได้อยู่เดี๋ยวพี่ผ่านแล้ว เฮ้ยเฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วปีนโอเคพี่ปีนแล้ว
โอ้กระโดดได้โอ้
ขึ้นมาถึงชั้นนี้อ่าเจอแล้วบิ๊กชั้นนี้มี เหมือนจะเป็น นวมอ่าเขาเรียกว่ากระสอบทรายกระสอบทรายขวางทางผ่านแล้วแล้วก็นี่เราปีนตรงนี้
โอ้โหปีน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 
เอ้ยล่วงอ่าตกจากที่สูง ปีนใหม่ เรียกสลิงมาก่อนมา
มาละมาละ อ๋อเหี้ย
เอา
โอ้ลงลง
บันเทิงเลยมันไม่ลงให้ดีๆบิ๊กเราต้องกะจังหวะลงเองนะ จังหวะจังหวะลงแล้วสามสองหนึ่ง ลงนี้นะอ่ะลงมากันเลย เฮ้ย สองสี่ห้า ลงยับ เฮ้ยมันถึงนะไม่ถึงนิด เออมันก็ไม่ถึงนะอันนี้ก็ตรงมากนะ เออลูปรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เห็นพี่บุ๊กเห็นพี่บุ๊กแบบวาร์ปแล้วก็ชนชนกันเอ้ยนั่นลงลงแล้วลงดิ
ได้ละ ผ่านละ
เดินเดินธรรมดาแล้วก็เดินเลย
ผ่านแล้วมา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 แล้วไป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  อันนี้คืออะไรยิงบาสมีลูกบาสด้วยเหรอ
นี่ก็ลงบาส
ยี่สิบเก้านี่คืออะไร บอกนะให้กูชุดเข้ายี่สิบเก้าครั้งอะ
ป่าให้เราชูเข้าครั้งเดียว
เหรอ ลูกบาสที่นี่มันแบบชูแบบไม่มีแรงโน้มถ่วงเลย พูดดีๆดิ
โอ้ชุดไกลขนาดนี้มันเวอร์จัดละ
มันชุดบอลชุดบาสหรือมันยิงลูกบอลนะเนี่ยว่ากิงกี่ไปเนี่ยสภาพแบบมันเป็นบอลเอ้ยมันเหมือนเนี่ย ขนมอ่ะ เอ้าไม่เข้าด้วย
เออนี่มันเป็นลูกบอลอะไรวะเนี่ยมัน มันดักไกอย่างกับฟองน้ำอะ ผิวขรุขระจัดจัด
เอ้าแล้วกูติดอะไรเนี่ย ตามลงตามลง เข้าแล้วผ่านแล้ว ยังไงต่ออันนี้อ๋ออาจารย์ขี่นี่อยู่เหรอพี่เห็นละ รถสกูตเตอร์ ตามมาดิตามมา ทางไหนเนี่ย ห้องน้ำนี่ป่ะเบคใช่ปะ
ใช่
เข้ามาแล้ว ห้องน้ำแล้ว ก็อย่าเข้ามาด้วย เฮ้ยเอ้าโดนจับ มันเข้ามาในห้องส้วมเลยเหรอ เราต้องทำยังไงนะเข้าห้องส้วมที่ถูกห้องถูกต้องเหรอ
เอ๊ะทำไมปิดไม่ได้อะ เออโดนจับ
ไอเราต้องเข้าให้ถูกประตูเลยใช่ไหม เข้าไปแล้วเปิดให้ถูกเหรอ
อ้าวก็อย่างนี้เข้า
อ๋อมันมีห้องตรงกลางไปห้องตรงกลางมันมีท่อ
อ๋อ
พี่รอดแล้วพี่รอดแล้ว มาอีกแล้วแล้วมันอยากให้กูยิงบาสจริงๆเลยเกมนี้ ชุดชุดบาส ยิงบาสอะไรโคตรมั่วเลยชุดบาสเว้ย เอ้า what
เนี่ยเขาท่อมาละ
เรียบร้อยผ่าน ที่ชุดบาสเรียบร้อยแล้วนะผ่านแล้ว
เอ้ย
ตรงนี้มีอะไรเป็นทางธรรมดาไปผ่าน มาละ สิ่งปวดหัวไหมละบิ๊กไอเลเซอร์ ลอย
เอ้ยทำไมหยิบไม่ได้อะ
เลเซอร์โอลิอัพเบกเลเซอร์โอลิอัพ ผ่านเลเซอร์หมดแล้วรอดทีเดียวผ่าน ผ่านแล้วว่ะพี่พี่ผ่านช่องลมไปแล้วนะ ตามไม่ทัน ตกรูรูนี่รูไหน ช่องระบายอากาศ ซ้ายหรือขวาซ้าย ซ้ายทีหนึ่ง ก็ลงด้านล่าง เฮ้ยพี่มาถึงที่สถานที่ เฮ้ยคุณคุ้น เฮ้ยโอ้ยมันไอวิ่งเร็วของแบรี่วิก BARRY'S PRISON RUN ไหนกระป๋องวิ่งเร็วอะ ไอแบบแบบ obby speed เอ็กจะได้
โอ้โอ้ โอ้เลเซอร์โดนทีเดียวตายเลย
เฮ้ยกระโดดตึก โอ้หลบหลบหลบ ซ้ายซ้ายซ้ายโอ้ยกระโดนมาผ่าน ทีเดียวได้ทีเดียว
แล้ว
เฮ้ยล่วง เฮ้ย อย่าบอกแล้วเริ่มใหม่ <laughs> ฮ่าฮ่าจริงด้วยเริ่มใหม่หมดเลย มายังวิ่งมายัง
โอ้ท่อมันลงมาลึกจังอะ
บิ๊กวิ่งมายัง พี่ไปก่อนนะ
กำลังวิ่งอยู่
อ๋อก็อยู่ในท่อใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ตรงไอ้นี่เอ็มร้อย
นี่มาถึงเอ็มร้อยละ
กระโดดตามมาเลย
นี่ปลดจอดกินเอ็มร้อย อ๋อลงเลย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย กูเดินถอยหลังทำไมวะเนี่ย
อ๋อเป็นวิ่งอย่างเงี้ย
คุณคุณป่ะ
เอาเอาลง
เหมือน BARRY'S PRISON RUN อะแต่อันนั้นไปขับรถป่ะ เฮ้ยนั่นก็อันนั้นก็วิ่งป่ะ
ไอ้ dungeon เนาะ
BARRY'S PRISON RUN ไง พี่ได้เล่นกับพี่ป่ะวะเล่นดิ
ไม่ได้เล่น
อ๋อเอ้ยแบรี่ไม่ได้เล่นแต่ว่าไอ้นั่นบิ๊กเล่น Escape Escape อีกอันหนึ่งอะ อันนั้นขี่มอไซค์ปะเอ้ยอันนั้นขี่รถสกูตเตอร์ที่อย่างเฮ้ยพี่ผ่านละเฮ้ยเจออาจารย์ว่ะมาแล้ว
เอ้ยเอ้ย อ๋อ
เฮ้ยมามาแข่งกันดีกว่า อาจารย์หน้าตาเขาจริงจังมาก
โอ้มันมันคุมยากนะ
ไป หนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่อง กระโดด กระโดดกระโดด ชนตูดเอ้ยมันชนตูดกันได้เอ้ยเสียเสียเสีย speed
โอ้ยมาแล้วเมนฮอ โอ้แข่งรถกับอาจารย์เนี่ย
ใช่ใช่พี่กำลังแข่งอยู่เลย เฮ้ยพี่แข่งแพ้อ่าโอ้ต้องแข่งให้ชนะด้วยบิ๊กแข่งแพ้เริ่มใหม่ ใช่ปะเนี่ยแข่งแพ้เริ่มใหม่เลยเหรอ จริงจังมารอบนี้ต้องชนะให้ได้
อืม โอ้โหต้องเข้าเข้า speed ทุกอันเลยวะเนี่ย
น่าจะใช่บิ๊ก พี่แพ้นะเมื่อกี้รอบแรก
มันยังตามหลังอยู่เลยอะ อ๋อนี่ไงอาจารย์บางอันมันจะไม่เข้าเอ้ยล่วง เริ่มใหม่เริ่มใหม่
โอ้ยมันแซงมันปาดหน้ามันปาดหน้าเราโอ้ยพี่เสียเสีย speed มีโอกาสแซงได้ตอนไหนเนี่ย
ตอนที่มันไม่เข้าไม่เข้า speed อะ
ว้าแพ้โอ้โห แพ้แค่ปลายเองนิดเดียวเอง เฮ้ยพี่แซงแล้วพี่แซงได้แล้วพี่
โอ้ยมันมันไม่มันไม่เข้า speed แล้วมันอยู่ทางซ้าย
ใช่มันไม่เข้าแล้วพี่แซงแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยพี่ชนะแล้วชนะแล้ว เฮ้ยผ่าน ร้อยอาจารย์แพ้ไปซะ โอ้โห เอาซะยับเลยพี่กว่าชนะได้ ไปต่อดีกว่าข้างล่างเป็นน้ำ
ก็มันชนง่ายกูอีกเลย
ต้องปีนท่อหรือเปล่า ได้แค่นี้ เราก็ลงตรงนี้ โอ้ยเอ้าเลเซอร์ปัดขา โอ้ยอย่างยาก โอ้แล้วก็ต้องหลบขึ้นเลเซอร์ตรงนี้ กระโดดข้าม กระโดดข้ามตรงนี้อ่าแล้วรีบไปทางไหนวะเนี่ย เอาข้าม ผ่าน แล้วท่อนี้ไม่ได้มีเพื่อปีนอ๋อโอเคตกแต่ง ข้างหน้าบิ๊กพี่ว่าเป็น boss fight แล้วบิ๊ก จะจบ map แล้วนะ กระโดดผ่านท่อนั้นมาบิ๊กแล้วก็ผ่านบอสนี้มาจบ map ได้เลย มาอาจารย์ได้เวลาแหกโรงเรียนออกมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงสือ
โอ้ยไอ้โหมันชนะอีกแล้วอ่ะ
พอแล้ว ไม่เอาแล้วความรู้ไม่เอาแล้วความรู้ พอก่อนสมองจะแตกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย วง skill อะไรไม่รู้กระโดด เฮ้ยเฮ้ยยิงอัดหน้า ตัวแตก อาจารย์แม่งยิงเดือดอีก เรายิงอยู่นิ่งๆไม่ได้ต้องเดินหลบด้วย กระโดดลบกระโดดลบโอ้โหมันหมุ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 น เบี่ยงซ้ายเบี่ยงเอ้ยเบี่ยงขวา เฮ้ยละเลื่อนเหลือนิดเดียวละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหชิบ ผมก็ตกโลกเลยเฉยเลย
เรียบร้อยอาจารย์แตกเลย โรงเรียนเลิกแล้วไปหนี ไปเล่นเกมดีกว่าไป เด็กออกไปเล่นเกมแล้ว เอามันใช้ไอ้นี่ดีกว่าพี่เพิ่งเห็น มันเป็นไอ้นั่นน่ะหลอดยิงหลอดยิงไอ้นั่นน่ะชา
เฮ้ยโอ้โหอาจารย์มันชนวิกออกนอก
ชาไข่มุก เอา เอาไม่ได้ออกทางนี้เหรอ อ๋อ เป็นไรอ่ะ อ๋อต้องเปิดประตูก่อน อ่า ไปเที่ยวดีกว่าไป อ่ะนั่ง ลาก่อนโรงเรียนวันนี้รีบกลับ ไม่เรียนแล้วหนังสือ โอเคน่าจะจบแล้วนะครับสำหรับเกม Roblox ใน map นี้ใครอยากจะมาเล่นเนี่ยก็ไปดูกันที่คอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้นะครับถ้าหากคอมเมนต์ไม่เจออ่าไปกดในรายละเอียดคลิปได้นะเดี๋ยวเราผมจะใส่ชื่อกับลิงก์ไว้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับอย่างน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่อ่าตอนนี้ผมก็ทำการเปิดช่องใหม่ด้วยนะครับใครที่อยากดูเกมอื่นๆที่ไม่ใช่ Roblox หรือเกมอื่นๆที่แบบ อ่าที่ผมลงในช่องแล้วมันยาวเนี่ยมันยาวหรือเป็นเกมประเภทอื่นเนี่ย อ่าอย่างในช่องใหม่ผมก็จะจะลงตอนนี้น่าจะลง Seven Days to Die กับ Tiny Tina Wonderland สองเกมยังไงก็ไปฝากรับชมกันได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ที่รายละเอียดคลิปแล้วก็คอมเมนต์เหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปละ เฮ้ยจบแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยพี่จบแล้วเบค Window Badget Jump Pad Speed Pad โอเคเป็น ไอ้นี่ห้อง test เบคห้อง test ละ Jump Pad Speed Pad